เที่ยงสิบเก้าโอเค เดินทางต่อ จุดหน้าจะเป็นอีกประมาณแปดสิบโลเป็นปั๊มท้องถิ่น เอ็น เจ Oil แล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปด้วย แปดสิบโลเขาน่าจะ ชั่วโมงกว่าอันนี้ เที่ยงยี่สิบ เที่ยงยี่สิบ บ่ายสี่สิบประมาณนี้ โอเค เดินทางต่อ แล้วก็ ย้อนไปทางซ้าย เพื่อจะเข้าแม่เสรียงครับ แม่เสรียงจากนี่ สักร้อยหกสิบโลถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวดูป้ายเอาแต่จำได้ว่าผมต้องเติมครึ่งทาง ไม่งั้นมันจะ ถึงแบบเสียวคันนี้คันนี้วิ่งได้สองร้อยโลต่อถังในความเร็ว ไม่เกินแปดสิบอ่ะมันถึงแล้ว แต่เสียวไป แต่ถ้า Exciter เวอร์ชันหนึ่งอ่ะไม่ถึงแน่นอนเพราะว่ารอบตึงนี่กินกว่าคันนี้ ดูป้ายหน่อย แม่ฮ่องสอนตรงไป ไหนป้ายแม่เสรียงของเราอยู่ไหน แม่เสรียงของเรา อันนี้แยกทางขวาเนี่ยคือที่เราออกมาจาก บ้านตากเมื่อกี้คุณพ่อวอมเมื่อกี้ทางขวา แล้วก็เราเลี้ยวไปเติมน้ำมันตอนนี้เราย้อนกลับมาเลยเดี๋ยวตรงไป ท่าสองยางอีกสามสิบโลเอง ท่าสองยาง จริงๆไปเติมท่าสองยางก็ได้จังหวะมันต้องกินข้าวครับ ถ้าไม่หิวข้าว ผมก็ยาวไว้นู่นเลยท่าสองยาง ไม่ต้องแวะตรงนี้ก็ได้ อีกแค่ยี่สิบสามสิบโล ทีนี้จังหวะมันต้องแวะกินข้าวก็แวะนี่เลยแล้วก็ข้ามท่าสองยางไปเลย เลอเตอร์เลี้ยวขวา ขวานี่แน่เลยนี่เลอเตอร์ขวานี่ครับ ที่จะขึ้นไปดอยเปเปอร์ เก็บไว้ก่อนค่อยมาฝากไว้ก่อน ท่าสองยางสี่สิบเจ็ดโอเค เดี๋ยวไป ขึ้นเนินก็รอบตึงเหมือนเดิม ใบสน บวกน้ำฝนตกเมื่อคืน เหยียบไปนี่ลื่นเลยครับลื่นลื่นลื่น ก็ขี่ ช่วงนี้ก็ขี่ จริงๆก็ขี่ชิวๆทุกทุกเส้นนะครับระวังระวังหน่อยแต่นี้จะระวังเป็นพิเศษ โหทางล่มลื่นจริงๆ ตอนแรก กะจะไม่ใส่ ไอ้ซับในกันลม เพราะตอนที่กางเต็นท์มัน มันพอดีพอดีแล้วแต่ผมคิดว่าถ้าลมชนตัวเรา ต่อเวลาน่าจะหนาว โชคดีที่ใส่ ก็เลยตัดใจตัดใจใส่ ช่วงอยู่ที่กางเต็นท์เก็บของร้อนหน่อย แต่พอ ล้อหมุนลมชนตัวเออคิดถูกโอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็น มันมัน อยากจะถ่ายรูปแต่มันป่ารก คือไอเรายืนมองก็เห็นอยู่แต่ว่าพอถ่ายกับรถแล้วมัน มันเห็นแต่ป่าเลยไม่จอดดีกว่า มีทำกำแพงเป็นหินเลย รองเท้านารีถนนอ๋อ ศูนย์วิจัยรองเท้านารีเหรอหรือยังไง ที่ท่องเที่ยวครับ แต่เงียบวันนี้ไม่ใช่เทศกาลไงยังไงก็เงียบ ลงเขาสองกิโลมีทำทางเป็นช่วงๆ เออเที่ยวนี้รู้สึกว่า ถนนเส้นเส้นรองสายดอยอะ จุดที่พังบ่อยๆอะ ซ่อมหมดเลย ซ่อมแล้วก็ซ่อมแบบว่าไม่ได้ของไปดีซ่อมแบบมาตรฐานหมดเลย มี ตอกเข็มมี หลายอย่างครับดูขั้นตอนเขา คือก็ดีครับได้ใช้กันนานๆเพราะว่าถ้า ถนนพังเนี่ย โหชาวบ้านเดือดร้อนเพราะเขาอยู่ข้างในก็ออกมาลำบาก หรือว่ามันมีทางออกทางหนึ่งแต่ว่าแทนที่จะออกแป๊บเดียวออกจอมทอง กลายเป็นอ้อมนู่นเลย เสมิงอะไรเลย ดูทาง ทางขวาเราโอ้โหเป็นหุบลงไปเลย ตอนนี้วิ่งเลาะไหลเขาทางซ้ายเป็นสน สนที่สูงพวกนี้ขึ้นน่าจะเกิน เกินพันสองผมจำไม่ได้ผมเคยทำข้อมูลไว้ สนสองใบสนสามใบอาจจะจะขึ้นเกินพันสองที่ความสูงนะครับถ้าเราเจอแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ความสูงเกินพันสองร้อยเมตร เหนือระดับน้ำทะเลคร่าวๆ แม่เสลียงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองก็คือเดี๋ยวเรา รู้แล้วว่าทำไมผมต้องเติมน้ำมันหรอมันครึ่งทางพอดี อันนี้วิ่งมาสิบสามกิโลอีก ประมาณกิโลที่เก้าสิบอะเติมน้ำมัน นี่ขนาดเข้าเขตเขาแล้วเนี่ยยังรู้สึกถึงไอร้อนเลยครับ หน้าร้อนร้อนจริงๆส่วนนี้ นี้ประมาณเที่ยงนิดๆ ดูแล้วไอร้อนขึ้น ขึ้นมาเผาเผาเผาเลยปะทะตัวเลย จากแม่ระมาดประมาณสิบห้ากิโลเริ่ม เริ่มเข้าเขตเขาแล้วครับเขตเขาก็น่าจะ ผมว่า น่าจะร้อนน้อยลงนะ ไอร้อนไม่น่าปะทะแบบช่วง ไอ ทางราบข้างล่างอ่ะแต่ได้เริ่มเข้าแล้ว ก็เริ่มมีโค้งแล้วโค้งจะจัดขึ้นจัดขึ้น ตรงนี้ครับดูครับซ้ายมือเราจะเป็นศูนย์อพยพผู้ลี้ภัยชาวพม่า ก็จะมีด่านตชด ประกบหน้าหลังเลย นี่เลย มันเคยดูสวยกว่านี้สักสิบปีที่แล้วผมมาหลังคาจะเป็นใบตองตึงหมดเลย ตอนนี้ก็ตามยุคตามสมัยครับก็เป็นสังกะสีแล้วความสวยความว้าวเลยหายไป พอเป็นตองตึงเนี่ยมันจะเหมือนแบบ ทั้งเขาเลยแต่มันมีช่วงหนึ่งที่ที่อยู่บนเนินเขา เดี๋ยวเราพาไปดู เนี่ยซ้ายมือ เนี่ยพอตองตึงเนี้ยแต่นี้พอผูกก็กลายเป็นสังกะสีหมดแล้ว นี่ดู คือเคยมาว้าวมากเป็นตองตึงเรียงจนสุดเขาเลยข้างหน้าด้วย มีวัดมีอะไรข้างในด้วยแต่ว่ารู้สึก เราต้องขออนุญาตเข้าไปเข้าไม่ได้เข้าไปมั่วตัวไม่ได้ ไปเป็นโซนเป็นวัดของทางคนพม่าเขาแล้วก็เป็นโซนที่เขา ลี้ภัยชาวพม่า เนี่ยครับ มีบ้านเคยมาบ้านจะเป็นเนินแบบเป็นเขาแบบ ตาลานตามากอันนี้พอเป็นสังกะสีก็ ก็ตามยุคความสะดวกความทน นี่ คิดดูว่าถ้าเป็นตองตึงนะเต็มเขามันจะแบบว้าวขนาดไหน แต่ตามนั้นครับอันนั้นคือสิบปีแล้วโชคดีที่ ก็เห็นไปตามยุคออกมาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย มันก็ตามยุคครับเราก็ มาชมความเปลี่ยนแปลงของมัน ตอนนี้เจ้าถิ่น โอ้โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ เวฟร้อยสิบ นี่น่าไว้ผมเก้าสิบเอ็ด เขาน่าจะ เกือบหมด โค้งไปเรื่อยๆ
ช่วงนี้เป็นโค้งแบบ โค้งกลางแล้วผมให้ให้ความการกับไปคำว่าโค้งกลาง โค้งกว้างคือโค้งความเร็วสูง ยกตัวอย่างเช่น เส้นแม่ตากแม่สอดนั้นความเร็วสูง โค้งความเร็วต่ำยกตัวอย่างเช่น ภูทับเบิก คือต้องขึ้นสามสี่สิบช้าๆอันนี้คือ โค้งความเร็วกลางกำลังสนุกครับความเร็วในโค้งอยู่แถว หกสิบแปดสิบเก้าสิบเต็มที่ มันเป็นโค้งกว้าง หรือถ้าโค้งแคบนี้ก็คือ เส้นบ้านตากมาแม่ระมาดก็เป็นโค้งแคบอะความเร็วในโค้ง หกสิบห้าสิบสี่สิบประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะ ขี่แบบ ลื่นไหลหน่อยครับขี่แบบเรื่อยๆลื่นไหล ไม่ต้องเบรกลึกมากเชนเกียร์แล้วก็กรอคันเร่งเข้าได้เลย แต่ถ้าพวกโค้งแคบๆเนี่ย บางทีต้องเบรกช่วยเพราะมันเบรกลึก หรือกรอคันเร่งความเร็วพอดีพอดีของเราก็ ลินลินเลี้ยวสบายเลย มันก็จะทำความเร็วเฉลี่ยได้ดีครับความเร็วก็จะจะดี เร็วกว่ารถยนต์แน่นอนเส้นนี้ มอไซค์นะครับขี่แบบว่าไม่ต้องเครียดนะ ขี่สบายๆของเราอะ เร็วกว่ารถยนต์เพราะว่าช่วงโค้งไงก็เราเราก็เร็วกว่า อันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ห้วยนกกก แล้วก็ลินลินไป รถยนต์เขาก็ต้องขี่รถยนต์นะ เราก็แซง พอแซงเสร็จแล้วก็ ลอยความเร็วที่เราสะดวกเลย สนุกไม่เครียดนี่ครับสบายๆเนี่ยมีช่วงทางตรงอยู่บ้างถ้ารถซีซีสูงรถแรงก็ สามารถยิงเข้าไปได้เร็วกว่านี้ครับแต่นี้ก็เราใช้ รถเล็กเนี่ยความเร็วร้อยเดียวหน้าใหม่ แต่ก็ไม่ยิงแล้วก็กรอร้อยหนึ่งไป กรอร้อยหนึ่ง เป็นโค้งกว้างก็คันเร่งล็อกก็เลี้ยว ความเร็วร้อยเลย อันนี้โค้งหน้าแคบเนี่ยเราก็ลงเกียร์หน่อย แล้วกรอคันเร่งเข้าไป นี่ครับ ไม่มีหลับแน่นอนเส้นนี้ อันนี้เป็นโค้งพลิกซ้าย มีขวาต่อเนื่องเป็นโค้ง กว้างเหมือนกัน นะแล้วก็ ความเร็วเหมาะสมของเรา ความเร็วเหมาะสมของเราอันนี้ น่าจะโค้งลึกแล้วก็เบาหน่อย พอเห็น เห็นทางออกโค้งแล้วก็ค่อยกรอคันเร่งออกไปก็เนี่ยสบายๆเลยครับ สนุกเลยสำหรับเพื่อนที่แบบ อยากเทโค้งทั้งวันนะ เส้นอื่นมันไม่ ไม่ทั้งวันนะผมวิ่งเส้น หลายเส้นหลายเส้น มันมีช่วงโค้งหกสิบแปดสิบโลร้อยโลแล้วก็เป็นทางตรงมันมันไม่ได้เททั้งวัน เททั้งวันมีอีกลูปหนึ่งก็ต้อง ขึ้นทับเบิกลงด้าน ด้านหลังทับเบิกด้านผู้หญิงแล้วก้าวล่องกล้าครับลงอย่างนั้นแล้วก็ ขึ้นน่าน ออกบ่อเกลืออะไรเงี้ยอันนั้นก็ลูปเททั้งวันเหมือนกัน ออกชี้ฟ้าเชียงราย แต่ข้อเสียคือถ้าเราไปสุดที่เชียงรายอ่ะ ขากลับมันต้องวิ่งเส้นหลัก ถ้าเราเวลาน้อยนะ แต่ลูปนี้ผมมีเวลาสามวันสี่คืน มันครบรอบพอดีแล้วครบรอบจะไปจบที่แม่สอด หรือจบที่ตากมันก็จะทำให้แบบ เราขี่ทางตรง เข้ากรุงเทพแค่สี่ร้อยกิโล แต่ถ้าลูปเชียงรายลูปอ่า น่านเชียงราย ชี้ฟ้าเนี่ย สี่วันไม่พอถ้าถ้าให้สุดก็ต้องมี เจ็ดแปดวันเพราะว่าพอขึ้นเชียงเชียงรายต้องเลาะ เลาะขอบไปออกทางไปแล้วกลับทางเส้นนี้ได้ครับกลับหนึ่งศูนย์ห้าเส้นนี้ได้ แล้วไปออกอ่าแม่สอดได้เหมือนกัน แต่ลูปนี้ใช้ ระยะทางเยอะ เจ็ดแปดวัน หรือยังขี่แบบตึงๆหน่อยก็ต้องมีหกวัน งานไม่ได้จริง ก็เลยว่างสี่วันก็ลูปนี้แหละ มันสุดแล้ว
ตรงไหนเนี่ยทางขวาวิวสวยเลย เอาจริงๆตรงเนี้ยตรงหลังดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นแหล่งปลูกสตรอเบอรี่ ที่ใหญ่มากๆอีกที่หนึ่งครับ ผมเคยมาตอนหน้าสตรอเบอรี่ คือมีขายเยอะแล้วเขาบอกว่าที่สวนเยอะมากแถวเนี้ย เพราะมันมีมันมีพื้นที่ จริงๆคือต่อกับสะเมิงสะเมิงเป็นแหล่งใหญ่ของประเทศไทยครับแต่นี่ก็น่าจะ ใหญ่ ระดับหนึ่งคือเป็นพื้นที่ต่อกันอะแต่เขาอาจจะพอไปขายสะเมิงเป็นตลาดใหญ่ก็ อาจจะโดนมองเป็นของสะเมิงหมดแต่จริงของที่นี่ก็มี ตรงโครงการหลวงขุนวางอะ มันจะเป็นตลาดนัดสตรอเบอรี่เพียบแล้วราคาดีๆครับอร่อยหวานเลย หน้าสตรอเบอรี่นะเคยมา ตรงขุนแม่วาง แต่อันนี้มันหมด หมดหน้าแล้ว เราก็ ขี่รถเที่ยว โอ้ของจริงนี้สวยอลังการนะมีเขาเป็น backup ด้วยเป็นแบบ background อยู่มีไร่สตรอเบอรี่เรื่อยๆเลย อันนี้ถึงบ้านขุนวางแล้วครับ จะเป็นหมู่บ้านกลางเขาอีกอันหนึ่ง เป็นแนวเกษตรผมว่าแถวนี้ศักยภาพเป็นรานม เหมือนเหมือนหมู่บ้านเล็กๆกลางเขาอะเป็นโฮมสเตย์เป็นที่พัก คนได้อยู่นะ แต่เหมือนพอมันอยู่ใกล้อินทนนท์คนก็ไปอินทนนท์หมด เขามีจุดไฮไลท์สักจุด โอ้โห โอ้โหเป็นทำผลไม้ ทำผลไม้หมดตรงนี้ก็โอเคโอเคมีร้านขายส่งเป็นเข่งๆครับเพียบ เป็นร้านรับซื้อบ้างสงสัย บ้านขุนวางขุนแม่วาง บ้านแม่วาง งงกับชื่อ เลยแม่วางก็ขึ้นต่อ ขุนวางตรงไปแม่เจ้าหลวงตรงไป ตัวโน้นครับยอดนั้นรู้สึกว่ามันมีทางเดินป่าขึ้นไปด้วยรุ่นน้องเคยขึ้นไป ไม่รู้เขาเรียกอะไรข้างบน เราไม่ใช่สายเดินครับเราสายขี่รถ เดินไกล เกินห้าร้อยเมตรนี้ไม่เอาละ ทางดี นี่เกลียดมากเลยสีแดงเนี่ย โดนน้ำนี่ลื่นกว่าไม่มีครับ
ปกติขี่เส้นนี้หน้าหนาวมันจะลมเย็นปะทะตลอดนะทั้งวัน อันนี้ ลมร้อน ยังไงคืนนี้ต้อง ต้องขึ้นนอนอินทนนท์อ่ะไม่งั้นคงนอนไม่ได้นอนเต็นท์ กลางคืนร้อนนี่ตายเลยนอนไม่ได้ นอนไม่ได้คือพรุ่งนี้จะกระทบกับเราครับจะเหนื่อย เพราะเรานอนไม่พอ ห้วยแม่โพนี่ถึงไหนแล้วเนี่ย นี่สี่อันนี้คือปั๊มของ ของแม่อะไร จำไม่ได้ละ ไปท่าสองยาง อันนี้ปั๊มท่าสองยางแต่เราเพิ่งเติมที่แม่ระมาดมาก็เลย เติมที่ตำบลหน้า อีกราวสี่สิบโล มันก็จะพอดีครึ่งทางแม่เสลียงพอดี ดูครับ ไอร้อนปะทะหน้าเลยโอ้โห ท่าสองยาง เราตรงเลยครับ แม่ต้าน เนี่ยมอไซค์ แซงได้ทุกจังหวะคือดูว่าไม่มีรถ แล้วก็ความเร็วที่เราแซงได้ก็แป๊บเดียวชึบเดียว พอเราผ่านบ้านแม่โอสุก็จะเจอถ้ำแม่โอสุอันนี้ก็ดัง เข้าไปสองกิโล ไม่เคยไปไหมครับ <laughs> มาเส้นนี้ขี่รถอย่างเดียว ถ้าเที่ยวนี่ก็ค่อย ค่อยจริงจังอ่ะหลายวันนี่แวะแวะเรื่อยๆหน้าหนาว นี่แมวถ้ำแม่โอสุนี้เข้าไปสองโล นี่คือ เน้นขี่รถถ้าเที่ยวอาจจะเอารถยนต์มาดีกว่าแวะเรื่อยๆ หรือไม่ก็หน้าหนาวหลายๆวัน อันนี้คือ เที่ยวของผมคือมาขี่รถเล่นขี่ไปเรื่อยชมวิวข้างทางไปเรื่อย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ แม่สลิดยี่สิบโลอ่าน่าจะต้องเติมน้ำมันแม่สลิด เนี่ยครับถนนดีจริง ถนนดีรถน้อย แล้วก็ป้ายเนี่ยเชื่อได้หมดเลยครับถ้าป้ายอย่างเงี้ยแต่ว่าโค้งข้างหน้าลึกหน่อย ต้องเบารอ คือเราขับรถเราต้องเชื่อป้ายไว้ก่อน ถ้ามีป้ายมี barrier เงี้ย เบาเยอะๆ แต่ว่ามันเป็นโค้งที่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ อาจารย์เขาประเมินแล้วว่า เป็นโค้งที่ หลุดง่าย เนี่ยดูป้ายเลยครับถ้ามีเตือนเตือนเงี้ยระวังเลยในชุมชนเราก็เบาหน่อย ชุมชน มีไก่มีแพะอะไรเงี้ยมีหมาเดี๋ยววิ่งผ่าน มันก็เบาครับแล้วก็จะได้ไม่ทำความรำคาญให้ ชาวบ้าน โอเค ขึ้นเขา รอบตึงเป๊ะเลย เก้าพันบวกลบตลอดเลยทีครับ รอบตึงยิ่งกว่าขับทางราบอีก ทางราบทางราบผมจะใช้แค่ แปดพันรอบ อันนี้คือ ดูครับ ขึ้นเขานี้รอบ เก้าพันหมื่นเก้าพันหมื่น เพราะว่า แรงรถรถซีซีน้อยก็ต้องใช้รอบหน่อย ลงเขาก็สบายๆครับ นะ มี barrier มีป้ายต้องเบารอเลย เบาไว้ก่อน นี่ครับ โอเค อ๋อนี่เป็นช่วงที่เราเรียบ เรียบสารวินได้เลยซ้ายมือเป็นสารวิน เนี่ย ซ้ายมือสารวิน นี่ครับ สารวินก็น่าจะชายแดนในพม่าช่วงนี้ ข้ามไปพม่าน่าจะฝั่งนู้น นี่ครับ ต้นไม้ปิดหมด มองไม่ค่อยเห็นวิว นี่ แห้งนะช่วงนี้แห้งแห้งแห้ง แต่น้ำทาง ตากมีเยอะมากนี่ แม่เสียงหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโล โค้งอันตรายเนี่ยเห็นป้ายแล้วก็เชื่อป้ายครับ เชื่อป้ายเบาไว้ก่อน เห็นขาออกโค้งค่อยกรอคันเร่งออก